สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับพี่ในรายการ Hurry Update เสิร์ฟด่วนพิเศษกิจกรรมมชค่ะ และตอนนี้นะคะหน้างานกำลังคึกคักเลยค่ะ คนเดินเข้างานมาไม่ขาดสายเลยค่ะ และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปบุกถึงด้านหลังห้องแต่งตัวของเหล่าผู้เข้าประกวดดาวเดือน ห้าหก ค่ะ แต่ตอนนี้ไปชมภาพบรรยากาศโดยรวมก่อนค่ะ เป็นไงคะบรรยากาศงานในวันนี้สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
ตื่นเต้นดีนะตื่นเต้นจอยดีค่ะจอยมีดาวเดือนคณะไหนในดวงใจคะ
แน่นอนครับต้องคณะผมนะครับที่ได้ซื้อ
มีการแสดงของคณะไหนที่ชอบที่สุดบ้างคะ
นิติศาสตร์ วันนี้ก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนก็ทำกันเต็มที่
ครับพวกเราก็ เต็มที่นะครับ แล้วก็มั่นใจในการแสดงครั้งนี้มากๆเลยครับเพราะว่ามีเพื่อนๆจากคณะการสื่อสารมวลชนมาช่วยเชียร์กันอย่างเต็มที่เลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ จะทำให้เต็มที่ค่ะ
วันนี้ก็มั่นใจนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทำดีที่สุดแล้วได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เต็มที่ครับผมสู้เพื่อคณะเต็มที่ครับ
มั่นใจครับเพราะตัวเองก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
วันนี้ก็เตรียมการแสดงเกี่ยวกับโรงงานมาครับผม
วันนี้ก็ได้เตรียมการแสดงเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีมช และครบรอบ ห้าสิบ ปีของคณะเภสัชมช ค่ะ
ผมเป็นอารมณ์คนเกรียนๆนะครับ
เป็นคุณครูครับ
ก็เป็นคน ธรรมดาเนี่ยครับธรรมชาติสดใสสดใส
ยิ้มเก่งแล้วก็พูดเก่งเข้ากับคนง่าย ปลูกข้าวโพดได้ต้นหญ้าอะไรประมาณนั้น
ผมเป็นคนที่เงียบๆนะครับ ผมไม่ได้หยิ่งนะแต่ผมขี้อายครับ
ครับผมก็แค่คนเดินดินคนธรรมดาไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใด ไม่ใช่วิเศษอย่างใครๆจำเนื้อร้องไม่ได้นะครับแค่นี้ครับ
สาววิจิตรฟันใหญ่ใจกล้าสวยทุกคนค่ะ
ก็ความรู้สึกในวันนี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นครับ
แน่นอนครับว่าต้องตื่นเต้นเหมือนกันครับ แล้วก็ตอนนี้ทำเต็มที่แล้วครับ
รู้สึก ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าแบบไม่เคยประกวดมาก่อนค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นครับแต่พอแสดงเสร็จก็ลง
ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับ
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยครับคนก็เยอะดีครับ
ตื่นเต้นมากค่ะแต่ว่าหนูก็ทำเต็มที่แล้วก็ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ
ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ก็เต็มที่เพื่อคณะครับ
ทำเต็มที่แล้วค่ะแต่ผลก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราชมรม ween ค่ะ
พวกเราชมรม ween ค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราก็มาเดินแบบกันนะคะ ในคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า
วีนเตเรีย Secret ค่ะ พวกเรานะคะ ร่วมกันเฉลิมฉลองให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของการก่อตั้งนะคะ
จริงเหรอห้าสิบปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยนานใช่ไหมนานเท่าอายุเธอหรือเปล่า
คุณนกใช่ไหมคะเริ่มค่ะ
อานกหนึ่งได้ค่ะ
หมายเลขยี่สิบน้องโอ๊ตจากคณะนิติศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับ
สวัสดีค่ะ นุ่งค่ะ
ก็วันนี้ผมรู้สึก รู้สึกดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ให้เวลามาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลย แล้วก็เพื่อนๆทุกคนเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่มาเชียร์มาดูพวกเราค่ะ แล้วก็พวกเราได้ทำอย่างเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
งานแซ่บมากๆเลยค่ะนอกจากการประกวดดาวเดือนแล้ว ยังมีคอนเสิร์ตอีกไม่ไหวแล้วค่ะ ยี่ขอตัวไปแซ่บก่อนนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมแวะไปกดที่แฟนเพจของเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ